Madthan Channel
ภารกิจมื้อนี้ครับผม สีบวกกอกครับผม เพราะมันสีบวกกอกมันละสีแล้วก็ขน นับหน้าอ้ายแทนนะครับ กำลัง เป็นด่า พลพลรายงานตัว รายงานตัวด้วย
ไปครับ ย้อนละ
มื้อนี้เขามาเฮ็ดหยังเกาะ
ขนเขาซอย อ้ายแทนครับ
หน้าสุดท้ายแล้วเหรอมั้งเนาะ
งานสุดท้ายแล้วนี่
แม่นบ่ น่าจะ
มันสิมีไผอีก
น่าจะละเพราะว่าแล้วน่าจะแล้วเบิดแล้ว
ออนลาออนเพีย
ใส่ปะ
ไอ้มันคือว่า บ่ขึ้นแล้วบักฮานี่ดีกว่า
ครับเป็นอย่างนะ
ไว้บ่ไว้บ่
แม่ครับ ขึ้นไปแล้วอยู่
เออไปรถยาอยู่นี่แหละ
บังคับยังยากนะมึงเนี่ย
มันเบาไปอยู่ แม่ครับแม่ไงอยู่ไหนเลย
เขาไม่ว่าน่ะ เขามันจะอยู่ได้เนาะ
ไหนบ่ มันน่าก็ไปเลย
เฮ็ดจำเบิดจำเบิดจำเบิด
หลักการกูละยิ่งไง
มันก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์มันยังบอกหลักสร้างครับ
การงัดกันของโมเลกุลนี่เลย
มันมีหรอกศาสตร์เล่นเป็นว่ามั่ว น้องนี่เป็นน่ะ
ไม่แค่วันหลัง
อยู่เด้อไอ้ขอเป็นแรงใจให้
แจ๋ว
มาคัดแรกฟรอด
เขากูละบ่สุกจักเทื่ออยู่
ไฟมันอ่อน
ไปเว้าให้คนลืมเขาคือทอดความหลัง ยันผู้เขียว
ไปไหน
เจ้ามือ
ไปซื้อใส่
ยังหักไผ
กูนึกว่ากูไปเสือข้างในหัว
บ่
พี่น้อง
ยังบ่มี อย่าบอกคือฮอดตอนที่เฮาตายคำว่าคือฮอดหลายหัวเฮาบ่ได้ยินอย่าเอียงแก้มให้หอมเฮาบ่ได้ กิน อย่าบอก